อย่างนี้ครับเราต้องเข้าใจบริบทของคุนเซนมันไอุ้นเซนเนี่ยมันต้องการสร้างกระแสความนิยมในตัวมันว่ามันสามารถปกป้องปกป้องประเทศมันได้เพื่อให้ประชาชนนิยมมันกระแสมันชิพหายไปป่วงแล้วจากการประทะกับไทยสองรอบนี่นะครับมันก็จะต้องหาเรื่องจะต้องหาเรื่องจะไปทางเวียดนามก็ไม่ได้เจอตีนมาเจอไทยก็เจอตีนนะครับมันก็มองว่า ลาวดีกว่าฟาดกับลาวดีกว่านะครับฟาดกับลาวดีกว่าเพราะลาวเนี่ยน่าจะทัดเทียมกับมันหน่อยนะครับมันก็ไปหาเรื่องกับลาวอีกนะครับเดี๋ยวลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับเนี่ยคุนเซนนะมันก็จะไปอ้างว่าพื้นแผ่นดินมันทับซ้อนกับประเทศลาวแล้วมันจะไปยึดพื้นที่บางส่วนของประเทศลาวเพื่อเรียกคะแนนนิยม มันกลับคืนมาตอนนี้มันเลี่ยติดดินแล้วนะครับค่านิยมของหุ้นเซนหุ้นมานเนตนี่เลี่ยติดดินแล้วนะครับดีครับมันไปลบกับลาวนะครับดีครับไปลบกับลาวนะครับแล้วถ้าทางการลาวขาดเหลืออะไรมานะครับก็มาติดต่อรัฐบาลไทยนะครับจะได้ช่วยแอบสนับสนุนอาวุธให้ แอบสนับสนุนกระสุนปืนใหญ่ให้นะครับขอจากเวียดนามมั่งขอจากไทยมั่งนะครับไอคนเกเลอย่างหุนเซนเนี่ยมันจะได้จบทันทีนะครับไปยุราวดีกว่านะครับลาวมีเครื่องบินลบเหมือนกันนะนะครับไปทิ้งระเบิดใส่หุนเซนเลย กัมพูชาไม่มีเครื่องบินลบนะครับลาวมีกี่ลำก็ไม่รู้นะครับไปทิ้งระเบิดเลยผมว่าลาวกล้าทํานะประเทศไทยประเทศไทยไม่กล้าทําเนี่ยลาวกล้าทํานะนะครับผู้นําลาวเขาไม่กลัวแล้วครับเขาเป็นระบบคอมมิวนิสต์นะครับถ้าค,คนนี้สิ้นไปเขามีคนขึ้นมาแทน แต่ที่กมพูชาอำน,นาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุนอำน,นาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุนถ้าตระกูลฮุนไอฮุนเซนตายห่าไปนี่อำน,นาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับอำน,นาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับรปล่อยมั้งครับแดดสองหน้านะครับผมย้ายสี่เที่ยวแล้วนะครับ <le Familie> ย้ายสี่เที่ยวแล้วนะครับ ้าศักยภาพทางทหารแล้วเนี่ยเขาทัดเทียมกันนะครับลาวเขาก็มีประสบการณ์ในการลบนะครับลาวก็มีประสบการณ์ในการลบสูงนะครับกับเขเมรนี่ทัดเทียมกันนะครับแต่ลาวนี่เขามีพันธมิตรนะครับมีพันธมิตรนะครับพันธมิตรคือคือเวียดนามนะครับเวียดนามนะครับเป็นพันธมิตรกับไทยด้วยนะครับลาวก็ ดูความชิบหายของไอหุนเซนมันนะครับเดี๋ยวถ้าระหว่างมันลบกับลาวแล้วแม่นเสือบทำปืนใหญ่ลั่นมาทำปืนคอลั่นมาใส่ไทยไทยเปิดศึกด้วยมึงโดนศึกสองด้านเลยนะครับ จับมือกันเลยไหมลาวเวียดนามไทยนะครับแบ่งกัมพูชาแม่นเป็นสามส่วนไปเลยนะฮะอากาศอาแดดนี่ดีครับเนี่ยผมนั่งตากแดดนี่นะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันหนาวมันเย็นนะครับเลยต้องใส่เสื้อแล้วก็นั่งตากแดดนี้ก็ดีครับเสียงหัวเราะเด็กๆมาครับเมื่อคืนไม่มีคนเลยครับเมื่อคืนมีผมคนเดียวเลยนะครับตอนนี้เด็กๆเข้ามาจัดสังสรรค์อะไรกันไม่รู้อยู่ตรงข้ามครับ เขาบอกขออนุญาตบอกตามสบายเลยนะครับเราเสียเงินมาเท่ากันนะครับคุณเซนมันถ้าเขมรไอเขมรเนี่ยคุณเซนเนี่ถ้าไปมีปัญหากับอเมริกาเนี่ยอเมริกาหิ้วแน่แต่มันเป็นประเทศเล็กๆนะครับประเทศเล็กๆ ที่ไหนครับพี่มะตกมาเป็นอาทิตย์แล้วที่ผมอยู่จุดที่ผมอยู่นี่อุณหภูมิ14องศาครับอุณหภูมิ14องศาครับ ฟินแลนด์ลบยี่สิบแล้วผมไม่เอาแล้วครับประเทศที่หนาวหนาวนะครับผมเป็นคนขี้หนาวอยู่ด้วยนะครับไม่ไหวเนะีฮยฮอลแลนด์ใช่ไหมครับโอ้โหหนาวมากดีครับก็มาฟังผมไลฟ์เนี่ยถือว่าเราเป็นคนไทยนะครับอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองเราก็มาพูดมาคุยกันนะครับ มาพูดมาคุยกันนะครับผมพยายามอ่านคอมเมนต์ท่านแล้วก็จะตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะฮรผมว่ามันหนาวไปเท่ากันหมดละประมาณสี่องสิบสี่องศานะครับปทุมกอทมการจะนะบุรีอะไรเนี่ยนะครับเขาใหญ่สวัสดีจากเต็นท์ข้างหน้าอ๋อ ไอ้นี่แสดงว่านั่งหัวเราะอยู่ข้างหน้าเนี่ยคอมเมนต์มาด้วยเนี่ยนะฮะหนาวทั่วกันไปหมดนะปกติผมใส่ขาสั้นครับนี่ต้องเอาขายาวมาใส่ครับต้องเอาขายาวมาใส่ครับ บังเอิญได้กางเกงขายาวมาได้กางเกงขายาวมาสองตัวนะครับท่านผู้จัดการภาคหนึ่งให้มาครับท่านผู้จัดการต่องผู้จัดการตํารวจภูธรภาคหนึ่งให้มาครับสองตัวนะครับเขาจะให้ตัวเดียวครับนะครับผมแวะไปกินกาแฟไปเจอนะครับไปเจอเขาเขาบอกพี่ครับมอบของขวัญให้พี่หน่อยครับนะครับ ผมก็บอกเฮ้ยไม่ต้องเอาไว้แจกเด็กเถอะบอกไม่ ain, เอาครับผมเขาลบนับถือพี่ครับเออถ้ามึงจะให้ก็ต้องสองตัวไม่นั้นไม่เอาเขาก็เลยต้องเอามาให้สองตัวแลวไอ้ห่าถ้ามึงให้ตัวเดียวแล้วผมจะไปซักยังไงล่ะนะครับผมใช้อันนี้ไปเนี่ยผมซักแล้วมันจะได้สลับกันใส่นะฮะปกติก็ไม่เคยใส่กางเกงทรงนี้ล้วครับมันกางเกงเหมือนกับกางเกง501กางเกงเทคนิคอลนะฮะ มันเกงแทคนิค้นนะครับที่ตำรวจเด็กๆเขาใส่กันนะไอเราแก่จะตายนะครับดันมาใส่อย่างนี้นะครับมันใส่แล้วมันลื่นๆดีมันสบายดีได้มาสองตัวครับสวิตลบเจ็ดใช่ไหมครับโอ้โหคนไทยเนี่ยผมเนี่ย เคยไปประสบวิบากกรรมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับคือตอนนั้นเนี่ยเราไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับพอขึ้นรถที่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับขึ้นรถไฟไปนะครับแล้วผมก็บอกลูกชายว่ากระเป๋าเนี่ยให้คาดสะพายแบบพ่อเลยนะครับเขาก็ไม่เชื่อเงเขาก็ถือว่าเขาโตแล้วจบปริญญาโทจากอังกฤษแล้วนะครับเอาเป้ไปวางไว้ข้างบน เป็นเป้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับแล้วมันมีแก๊งแก๊งที่จะขโมยนะครับมันเอาเป้แบบเดียวยี่ห้อเดียวสีเดียวกันเลยไปวางคู่กันพอเจอไปอีกสถานีมันเอาเป้เราลงไปแล้วพอไปอีกสถานีมันก็คว้าเป้อันลงลูกชายผมบอกเอ้เป้เป้ผมมันก็บอกเป้มันนะครับมันก็พูดภาษาดัตนะครับมันไม่ใช่ชาวสวิตไม่ใช่ชาวดัตนะครับซึ่ง ถ้าเป็นชาวสวิตจริงๆเนี่ยเขาจะสุภาพเรียบร้อยมันเป็นพวกเหมือนกับพวกอะไรอ่ะพวกหลบหนีเข้าเมืองมานะครับอาศัยโจรกรรมบนรถไม่รู้ผมเนี่ยนั่งไลเนี่ยผมยังมีกระเป๋าผมผมก็ยังกอดสมบัติผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลมล้มไปก็สมบัติผมก็อยู่ในนี้มีอะไรก็ต้องยัดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับมันต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมาอีกแล้วเบอร์อะไรอีก เมื <out S 2> <show praying> um, <pod> ่อก oh oh. uh, ี้เบอร์หนึ่งไปแล้วโอ้โหไอหาเบอร์หนึ่งนี่กูว่ามึงใช้งบหาเสียงเกินแล้วละมั้งวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย เราเรากำลังสำหรับเรากะเขมรน,นี่ดีแล้วครับที่รัฐบาลกับทางทหารไม่ยิงตอบโต้ไปทำให้เปิดสงครามครั้งที่สามนะครับมันเดือดร้อนไนงะเดือดร้อนชาวบ้านต้องไปอยู่ศูนย์หนพยพกันเป็นแสนแสๆคนเลยนะครับแต่เราประทวงไปอย่างนั้นถูกแล้วครับปะทวงไปถูกแล้วครับเพราะมันยิงมานัดเดียวไนงะ ยิงมานัดเดียวนะครับยิงมานัดเดียวทําให้ชาวโลกเขารู้ว่าเรานี่มันนั่นฮะเรานี่มันเป็นสุภาพรูดจริงจริงเด็กช่างตีกันใช่ไหมครับเด็กช่างตีกันเนี่ยมันเป็นไวที่มันจะฟาดกันน่ยก็นัดเลยครับนัดเลยนะครับ จะช่างคนไหนก็นช่างคนไหนนะครับส่งมาฝ่ายยี่สิบคนนะครับแล้วมึงไปวิ่งต่อยกันในสนามเด็กเล่นเลยนะครับไอในสนามฟุตบอลเลยนะครับนะต่อยกันฮะห้ามมีอาวุธหมัดล้วนๆนะครับกระเทืบกันให้สะใจไปเลยนะครับแล้วก็ประกาศเป็นแชมป์ต่อไปมันจะได้ฝึกมวยไทยกันจะได้ฝึกมวยไทยกันนะครับ เห็นแก้กันมาตั้งแต่สมัยผมแล้วนะห้าสิบปีแล้วนะครับ <Canada> ยังแก้กันไม่ได้เลยนะครับก็มีสนามประกวดให้ขึ้นชกบนเวทีเลยก็ได้นะครับเอาขึ้นชกมันอยู่ในวัยกำลังฮึกนะให้สวมนวมชกกันไปเลยนะครับจะร้อยคู่ก็ได้นะครับขึ้นชกกติกามวยไทยไปเลยนะครับแล้วก็ใครชนะมากกว่าก็บอกอันนั้นไอ ไอ้วิทยาลัยนั้นเป็นพ่อวิทยาลัยนี้นะครับให้มันได้ระบายพลังมันนะครับแต่ว่าหนูอย่าไปเอาเอาวุธเอามีดเอาปืนไปยิงกันนะมันจะติดคุกติดตารางหูุนะครับ<ม>ก็สวมนวมกันครับให้สวมนวมกันเลยไอไอมหาลัยนี้ยี่สิบคนมหาลายนี้ยี่สิบคนแล้ววิ่งต่อยกันเลยนะครับวิ่งต่อยกันเลยจนกว่าจะเหลือคนสุดท้าย นะครับ